สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะครับรายการที่พาคุณไปอัปเดตความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับแขกรับเชิญที่จะมาย่อยเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องง่ายวันนี้กับผมแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุขกุลครับ โลกของ Machine Learning เนี่ยจะเป็นว่าเป็นโลกของข้อมูลเลยนะครับเราจะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเรียนรู้จากข้อมูลที่มีสร้างการตัดสินใจหรือที่เรียกว่าโมเดลและนำมาใช้กับข้อมูลใหม่ๆกระบวนการทำ Data Labeling เนี่ยจะว่าเป็นการเตรียมข้อมูลเพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจและนำเอาไปใช้กับ Machine Learning ต่างๆได้ วันนี้คุณพัฒน์ ไกรเดชหรือคุณจอร์จ Chief Data Scientist จาก Data Wow จะมาเล่าให้ฟังครับว่า Data Labeling เนี่ยมันคืออะไรและทำไปเพื่ออะไรจะเป็นอย่างไรนั้น ตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีครับจอร์จยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
สวัสดีครับ
ครับเอาก่อนอื่นเลยอยากจะให้จอร์จช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังหน่อยนะครับ
ครับ ก็สวัสดีนะครับ ชื่อจอร์จนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็น Data Scientist นะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขแล้วก็ข้อมูล ทางด้านสถิติครับ มาตั้งแต่เรียนหนังสือตอนอายุ 18 ตอนนี้ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำ Machine Learning ทั้ง Computer Vision แล้วก็ Natural Language Processing ครับ มาประมาณ 6-7 ปีครับ
ก่อนอื่นเลยครับจอร์จอยากจะให้จอร์จช่วยปูพื้นให้ท่านผู้ฟังก่อนครับว่าเจ้า Data Labeling เนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับ Data Labeling นะครับสำหรับ Machine Learning นะครับ มันคือการตีความแยกแยะข้อมูลดิบนะครับรวมถึงการให้นิยามที่สำคัญกับข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถมีได้มากกว่า1 label นะครับ เช่นถ้าเกิดเป็นเรื่อง Computer Vision นะครับ การ label เนี่ยก็คือการ label ภาพ แล้วบอกว่าสมมุติเราสนใจว่ามีสุนัขหรือไม่มีสุนัข เราก็จะบอกว่าภาพนี้มีสุนัขหรือภาพนี้ไม่มีสุนัขครับ เป็นการบอกภาพว่า ภาพแบบนี้มีสุนัข ภาพแบบนี้ไม่มีสุนัขครับผม หรือการ label ที่เป็น textual data นะครับในแอปพลิเคชันที่เป็น natural language processing นะครับ สิ่งที่เรามักจะยกตัวอย่างได้ง่ายที่สุดก็คือการบอกว่าข้อความทางอีเมลเนี่ยเป็นสแปมหรือไม่เป็นสแปมครับ
อ๋อจริงๆมันก็คือการเอาคนนี่แหละมาทำ labeling ใช่ไหมจอร์จ
ใช่ครับเราใช้คนเนี่ยแหละครับเป็น labeler นะครับก่อนที่ machine จะเอาไป learn ครับ
แล้วขั้นตอนในการทำ data labeling เนี่ยทำยังไงครับ
ขั้นตอนในการทำ data labeling นะครับเริ่มจากการให้นิยามของ label แต่ละ label นะครับว่า มีความจำกัดความยังไงเราถึงจะเรียกว่าเป็น label นี้เช่นยกตัวอย่างกลับไปที่ตัวอย่างที่เรายกนะครับถ้ารูปนี้มีหมา เราอาจจะต้องบอกเน้นชัดว่ามีหมาไม่แต่นิดเดียวมีหมาตัวเล็กตัวใหญ่มีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของหมาเราจึงจะนับเป็นหมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับเพื่อให้คน labeler นะครับทำงานได้สะดวกขั้นตอนต่อไปนะครับคือการ distribute นะครับแจกจ่าย task เนี่ยไปยัง labeler นะครับและเพื่อความแม่นยำนะครับขั้นตอนที่3เราจะมีการ audit ว่า labeler เหล่านั้นได้ทำงานถูกต้องตามนิยามของเราหรือเปล่าซึ่งการ audit เนี่ยจะเป็นการช่วยเพิ่มความแม่นยำหรือเราอาจเพิ่มความแม่นยำด้วยการทำ consensus เพื่อให้ labeler มากกว่า1คนโหวตว่า ภาพข้อมูลนี้ควรจะมี label อะไรบ้างครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราอาจจะมีการ adjust label นะครับ ในกรณีที่ หลังจากเราไป learn กับ Machine Learning แล้วผลมันไม่ออกมาตามที่เราต้องการ อาจจะต้องมีการเปลี่ยน definition หรือว่ามีการ ผ่อนผันกฎบางอย่าง เพื่อให้ Machine Learning ทำงานได้ดีที่สุดครับ
อืมงั้นผมขอทวนนิดนึงฟังจากที่จอร์จเล่ามาตอนต้นจนที่จอร์จอธิบายมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับก็คือเรากำลังเตรียมข้อมูลนะคือเราเอาคนนี่แหละมาเตรียมข้อมูลก็คือเราเป็นข้อมูลเป็นรูปแบบอาจจะเป็นข้อเป็นเทคหรือว่าอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็บอกว่า ข้อมูลเนี้ย เราจัดว่ามันเป็น type ไหนหรือว่าเป็นข้อมูลแบบ A หรือเป็น B หรือเป็น C อะไรอย่างนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อืมแล้วไอ้เจ้าตัว data labeling เนี่ยมันมีการเอามาใช้ในแอปพลิเคชันแบบไหนบ้างครับ
ครับ ยกตัวอย่างอย่างที่ยกตัวอย่างนะครับแอปพลิเคชันที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดน่าจะเป็น Computer Vision นะครับ ก็คือเป็นการ label ว่าในภาพนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หรืออาจจะบอกว่าภาพนี้มี Object ประเภทไหนบ้างที่เราสนใจอยู่ครับผม ส่วนประเภทที่2นี่ก็จะเป็น Natural Language Processing นะครับ เป็นการทำให้ Machine เนี่ยเข้าใจภาษาของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ อันนี้อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือเช่นข้อความอีเมลที่จะบอกว่าเป็นสแปมหรือเปล่าเนี่ยครับก็เป็น task ที่ค่อนข้างแพร่หลายครับ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ค่อนข้างจะ ใกล้ตัวผู้ใช้อย่างเราเหมือนกันก็คือจะเป็น on audio transcription นะครับ เป็นการ label ไฟล์เสียงนะครับ เช่นอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นในแอปพลิเคชันไมค์ใน แอปพลิเคชันแชทของเราในการพูดแล้วจะมีคนพิมพ์ให้เราเนี่ยครับ จะเป็นการ auto transcription อันนี้ก็เป็นการ label ไฟล์เสียงของเรา แล้วก็แปลงมาเป็น textual data ครับ
อืมผมเคยเห็นแอปพลิเคชันแบบถ้าเกิดตอนที่อย่างตัวอย่างที่จอร์จบอกเมื่อกี้เนี่ยเรื่องการบอกว่าภาพมีหมาหรือไม่มีเนี่ยถ้าเกิดภาพนั้นอ่ะมันมี object ที่น่าสนใจอยู่หลายๆอันอยู่พร้อมๆกันเนี่ยเขามันจะใช้กัน label ยังไงครับ
จริงๆ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ task ของ Machine Learning ตัวที่เราจะทำนะครับ ถ้าเกิดเราอยากระบุตำแหน่งของหมาเนี่ย เราอาจจะต้องตี task เป็น object detection เพราะฉะนั้นคน label เนี่ยต้อง label 2 อย่างก็คือ 1 คือ location ของ object ที่เราเจอ แล้วก็ต้องระบุว่ามันเป็นหมา อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันถึงก็คือต้องมีการ label 2 แบบก็คือทั้ง location และตัว classification ว่า object นั้นที่ดึงมาเป็นหมาหรือเปล่า ครับ
ก็เหมือนแบบตีกรอบมาแล้วก็บอกว่าไอเนี่ยหมา
ใช่ตีกรอบ
ตีกรอบอันอื่นไว้บอกว่าเป็นแมวอะไรอยู่ในรูปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ต้องตีกรอบ
อืมจริงๆก็เหมือนเล่น Photo Hunt นิดนึงเนาะ
ใช่เลยครับ
อืมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำไอ้เจ้าตัว data labeling เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อต่อ
ครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่เราจะเรียกว่าให้ Machine เนี่ยมัน learn หรือเรียกว่า train นะครับ train ตัว อาจจะเป็น deep learning model หรืออาจจะเป็น random forest หรือเป็น machine learning model อะไรก็ตามนะครับเพื่อให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยมัน learn ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆ factor ต่างๆเนี่ยเราก็ classify ออกมาได้ว่าเนี่ยเป็นไปตาม label ที่เราต้องการหรือเปล่าในกรณีที่มี data เข้ามาใหม่ครับเราถึงเรียกว่า machine learning คือมันจะ learn โดยมี label เราเนี่ยเป็นตัวบอกมันว่าอ๋อถ้ามี feature แบบนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นหมาสมมุติอย่างเงี้ยครับ feature แบบนี้เรียกว่าไม่มีหมาอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะสามารถ learning จนเราสามารถนำข้อมูลใหม่เข้ามาเนี่ยแล้วให้มัน classify ตามที่เราโมเดลมันมาอย่างนี้ได้ครับ
ฟังดูเหมือนง่ายแต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นประกอบไปด้วยสมมุติว่าเราจะเรียนสอนคอมพิวเตอร์ให้รู้จักหมาเนี่ยก็คงจะต้องมีรูปหมาสัก อาจจะเป็นหมื่นหมื่นภาพก็ได้แล้วบอกว่านี่เป็นหมานะหมา type อะไรอะไรก็ว่าไปแล้วเดี๋ยวคอมพิวเตอร์ก็จะจำเอาเองนะว่าอันนี้คือหมาพอเราเอารูปสมมติเรารูปแมวไปใส่มันก็บอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่หมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฟังดูจากที่จอเล่ามาดูเหมือนเป็นงานถึกพอสมควรเนาะแล้วเราจะมีเครื่องมืออะไรมาช่วยในการทำ
ใช่ครับ
data labeling บ้างไหมครับ
ครับจริงๆเรามีแพลตฟอร์มที่ทำให้คนเนี่ยง่ายต่อการ labeling นะครับอย่างที่บริษัทเราเนี่ยก็จะมี internal tool ตัวหนึ่งเหมือนกันชื่อว่า accuracy.ai นะครับตัวนี้ก็จะมีระบบในการตั้งได้ว่าคนนี้เป็นคนเป็น auditor มาคอยตรวจสอบงาน labeler แล้วก็ตั้งเป็น task แล้วก็มีการ assign งานให้ labeler อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเหมือนเราสามารถดูได้ว่า labeler คนนี้มีความแม่นยำในการ label เท่าไหร่เงี้ยครับเราก็สามารถตรวจสอบคุณภาพงานได้แล้วก็กระจายงานได้อย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงมีฟีเจอร์ในการทำ object detection ด้วย ตั้ง task มาก่อนเนี่ยสามารถ label ได้หลาย object ในที่เดียวกันหรืออีก tool หนึ่งที่น่าจะต่อกับ แพลตฟอร์มที่ทุกคนคุ้นเคยอย่างAmazon Ground Truth นะครับตัวนี้ก็จะเป็น labeling tool ที่เราสามารถ hire workforce ที่ทาง Amazon เขาจะไปจัดหามาให้เราได้ด้วยแล้วก็มีการแต่ที่สำคัญอย่างเดิมครับแล้วก็ต้อง put definition แล้วก็ identify task ของเราเพื่อให้ labeler เนี่ยทำงานแล้วก็มีการ audit check เช่นกันครับ
อ๋อโอเคจริงๆแล้วอ่ะผมเคยมีประสบการณ์เหมือนกันเคยทำไปเป็น volunteer อะไรบางอย่างเนี่ยจริงๆแล้วความยากของการทำ data labeling ก็คือมันก็คือหาคนมาทำนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นการสอนเนาะเราก็ต้องมี
ใช่ครับ
เนื่องจากข้อมูลมันมีเยอะๆเงี้ยทำคนเดียวก็อาจจะไม่ไหวแต่ไอ้เจ้า Amazon Ground Truth นี่คือเขาไปจ้างคนมาให้เราได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับคิดว่าเขามีฟีเจอร์ที่สามารถแบบไป sourcing
อืม
ไอ้ label ในการ label เนี่ยมาได้ครับ
อืมโอเค
ใช่
ล่ะฟังจากที่จอร์จเล่ามาเริ่มจะเห็นพอจะเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยตกลงกระบวนการ Machine Learning เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเราก็ไปยุ่งกับ Data แล้วก็เอาคนสอนคอมพิวเตอร์ว่าเอ้ย ข้อมูล A จัดว่าข้อมูลเนี้ยเรียกว่าเป็นข้อมูล A นะข้อมูลนี้เรียกว่าเป็นข้อมูล B นะแล้วก็หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ไอ้ Machine Learning มันก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อ ข้อมูลเนี้ยคุณสอนบอกว่าให้ฉันตอบว่า A นะข้อมูลนี้ตอบเป็น B พอมันมีข้อมูลใหม่ๆมามันก็จะไปเอา ใช้วิธีการใดที่ไปดูจากข้อมูลหรือไปใช้โมเดลลิ่งเนี่ยมาตัดสินใจว่าข้อมูลใหม่เรียกว่าเป็น A หรือ B ถูกไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีการบอกไว้ก่อนหน้าว่าถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ของตัวแปรใน feature ที่ส่งเข้ามาเป็นแบบนี้ มันน่าจะเป็นข้อมูล A ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เป็นข้อมูล B ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ
ทีนี้จอครับพอจะแชร์ use case ที่เคยใช้งานจริงหรือว่าเอา data labeling มาใช้งานจริงหน่อยไหมครับว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ครับ จริงๆ data labeling เนี่ยครับใช้งานจริงเนี่ยก็คืออย่างที่บริษัทเนี่ยเราจะมีการทำ computer vision จำนวนมาก แล้วก็เรา มีการจำแนกคลาสเนี่ยออกเป็นผมว่าประมาณ หลายสิบแล้วกัน30ถึง20คลาสเนี่ยครับซึ่ง เราก็จะมีการ แค่ predefine class เนี่ยผมว่าเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรา predefine ไม่ชัดเจนนะครับอย่างที่บอกสมมุติว่าผมขอยกตัวอย่างกับที่เรื่องหมาเหมือนเดิม ถ้าเกิดเราบอกว่าหมาโจทย์คือทำ object detection ของหมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมีหมาอยู่ที่ไหนของรูปเราต้องไปตีกรอบให้มันแล้วก็บอกว่านี่เป็นหมา ทีนี้เราก็ต้องบอก labeler ครับว่าเราจะเอาส่วนไหนของหมาบ้าง หรือเช่น สมมุติเราเอาแค่มืออุ้งเท้าของหมาอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้ว่ามันเป็นอุ้งเท้าของหมาด้วย context อื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราต้องมี labeler เนี่ยอาจจะต้องมี นิยามที่ชัดเจนแล้วก็รู้ว่า task เนี้ยจะไปทำอะไร เพราะบางทีเราสมมุติเราวงมืออาจจะชัดเจนไปสมมุติเราวงหางหมาอย่างเงี้ยครับเราบอกว่าเป็นหมา เนี้ยมันจะทำให้ machine งงได้ว่า เอ๊ะไอ้นี่มันเรียกว่าหมาเหรอซึ่งจริงเรารู้ใช่ไหมครับมันเป็นหางหมาแต่จริงๆถ้าดูแต่ภาพอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบก็ได้ว่าหางนั้นน่ะคือหางของสัตว์ชนิดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เกิดความไม่ชัดเจนตรงส่วนนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานิยามการ label เนี่ย อะไรจุกจิกพวกนี้เราควรจะ define ให้ชัดเจนให้ labeler เข้าใจเพราะเราจะไป train ในการ detect หมา ประมาณนี้ครับ
โหจริงๆแล้วผมก็เคยมีโอกาสได้ไป แจมกับ โปรเจกต์ volunteer หนึ่งเขาทำ detect ขยะในคลอง
อืม
มันก็ใช้แบบคล้ายๆแบบที่จอร์จเล่ามานี่แหละก็คือเฮ้ยเราจะ detect ได้ยังไงว่าที่อยู่ในคลองมันเป็นขยะหรือมันเป็นพืชหรือวัชพืชอะไรพวกเนี้ยโอ้จริงๆแล้วในการ define ว่า
ใช่
เริ่มต้นก่อนเลยเราว่าเอ้ยฉันอยากจะแยกอะไรออกมาบ้างเนี่ย โอ้ตอนนั้นคุยกับทีมคุยเป็นวันเลยนะว่าเราจะแยก จะมี label อะไรออกมาบ้างเนี่ยครั้งนี้ ไม่ง่ายไม่ง่าย
ใช่ครับสุดท้ายมันอยู่ที่นิยามแล้วก็ task ที่เราจะไปทำว่าเราจะ learning ให้มันจับอะไรจับอะไรแล้วมีประโยชน์กับงานที่เราสนใจครับ มันถึงจะออกมาเป็นงาน labor ที่ดี
งั้นขอถามต่อจากเมื่อกี้นิดหนึ่งก็คือสมมุติว่าณวันนี้ด้าน day one เราทำ label ไปแล้ว label ที่เราคิดว่าเอ้ยข้อมูลเรามี label ประมาณ1 2 3นั่นแหละแต่พอสักพักหนึ่งข้อมูลมัน feed ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมันต้องมีการปรับปรุงกระบวนการว่าเฮ้ย label 1 2 3เมื่อไม่พอแล้วเราจะ define label 4 5 6 ขึ้นมาเพิ่มเนี่ย มันต้องกลับไปทำข้อมูลใหม่ทั้งหมดเลยป่ะเพื่อทำให้ได้กลายมาเป็น label 1 2 3 4 5 6เนี่ย
จริงๆก็ต้องบอกว่า มี2วิธีครับจริงๆ อาจจะต้องกลับไปทำใหม่หมดเลยครับ1 2 3 4 5 6ครับแต่อีกแง่นึงคือถ้าเกิดเราวาง structure ไว้ดีมากๆครับเช่นเราวาง structure ไว้ว่ามี1กับ2มันจะเรียกว่า4อะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแก้ไขเลเวลรายละเอียดได้ดีขึ้นทีนี้ถามว่า definition ที่ดีเนี่ยมาจากไหนเนี่ย อาจจะต้องเป็นการเข้าใจ วิธีการทำงานของ Machine Learning ครับว่าเวลามันมองมันไม่ได้มี context อื่นเหมือนคนเราเวลาเรามองเราจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรโดยใช้ context อื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ได้มองจากภาพ ครับส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับที่เล่ามาทั้งหมดนะครับมันก็จะมีการใช้ pre-train นะครับซึ่งถูก train เป็นถูก contribute โดย สถาบันชั้นนำนะครับอย่าง Google Facebook หรือพวกมหาลัยชั้นนำในโลกนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น pre-train model ครับซึ่งพวกนี้นะครับมันจะ train จากภาพหรือจากข้อมูล text นะครับมหาศาลแล้วก็ใช้ machine ที่ train ที่คนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถจะ access ได้อย่างเงี้ยครับในการ train data เป็นผมว่าน่าจะเป็นหมื่นๆล้านๆภาพอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมี predefined class เนี่ยถ้าเป็น class ทั่วไปอย่างหมาแมวรถยนต์เนี่ยครับเรียกว่ามีเพียบเลยเราสามารถไปใช้ตรงนั้นเนี่ยเป็นการเรียกว่า pre-label ให้เราก่อนแล้วก็ใช้คนไป correct มันอีกทีครับเป็นการทุ่นแรงได้ด้วยเหมือนกัน ครับ
อืมจริงๆแล้วก็ฟังดูเหมือนแบบก็ลองผิดลองถูกกันเนอะแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ เคยทำมาเยอะๆเขาก็จะดูออกเองโอ้โหถ้าเป็นงานแบบนี้ฉันจะตั้ง label แบบไหนเพื่อที่ว่าในอนาคตเจอข้อมูลแบบใหม่จะได้ไม่ต้อง rework กันซะเยอะจนเกินไป
ใช่ครับถ้าเกิดคนเคยเจองานมาเยอะก็จะบอกเลยว่าอ๋อถ้าเป็นคลาสง่ายอย่างหมาเนี่ยเราอาจจะไม่ต้อง
ถูกไหม
label เลยก็คือใช้ pre-train
อืม
แล้วก็อาจจะแก้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคโอ้ก็ฟังดูเป็นวันนี้ได้ข้อมูล ดีดีมากๆเลยนะเป็นบทเรียนที่ดีมากๆว่าจริงๆแล้วการที่จะยุ่งเกี่ยวกับ Machine Learning จริงๆมันคือการยุ่งกับข้อมูลนั่นแหละแล้วก็การที่จะสอนคอมพิวเตอร์ให้รู้จักว่ามันคืออะไรเนี่ยก็ต้องใช้คนทำอยู่ดีนั่นแหละเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับอ่ะโอเคก็พอหอมปากหอมคอนะครับว่า Data Labeling เนี่ยมันคืออะไรมันทำยังไงแล้วก็เราจะไปใช้ประโยชน์จะใช้ประโยชน์อะไรต่อได้อ่ะก่อนจากกันจอห์นจะมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ก็ ผมเป็น Data Scientist นะครับทำงานที่บริษัท Data Wow นะครับ Data Wow เป็น Digital Transformation Solution Provider นะครับเราแก้ปัญหาเกี่ยวกับ เรา provide data solution ที่สามารถแก้ปัญหาของ องค์กรได้นะครับตั้งแต่ ปัญหาอย่างเช่น Machine Learning ทั่วไปหรือว่าเป็น Digital Transformation IoT ครับ
โอเคก็เป็นบริษัทที่ดีบริษัทหนึ่ง <laughs> นะครับก็ฝากติดตามคุณจอร์จแล้วก็ Data Wow ด้วยนะครับโอเคก็ขอบคุณคุณจอร์จนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
Tech Monday Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า